Facebook โดนแฮกทำไงดี คอมเมนต์แบบนี้มีเข้ามาเยอะมาก คลิปนี้เรามาปรับ Facebook ของเราให้ปลอดภัย ไม่ต้องกลัวโดนแฮกกัน แต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์เป็นแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตาม แล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ พูดจาประสาอาร์ตครับ ช่วงหลาย ๆ เดือนมานี้นะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะมาก Facebook ปลิว Facebook โดนแฮกเข้าระบบไม่ได้ ต้องยืนยันตัวตน โดนระงับการใช้งานชั่วคราวทำยังไงดี จะบอกว่าตอนนี้นะครับ Facebook เริ่มจะเข้มในการเข้าใช้งาน Account ของพวกเราแล้วนะครับ คือใครที่ยังไม่ยืนยันตัวตน หรือยังไม่ระบุตัวตน หรือระบุเป็นคนคนนั้นจริง ๆ ไม่ได้นะครับ Facebook จะระงับการใช้งานชั่วคราว หรืออาจจะแค่ให้เรายืนยันตัวตน ถึงจะเข้าไปใช้งานได้ตามปกติ น้องๆที่อายุต่ำกว่า 13 ปี ก็จะโดนระงับการใช้งานนะครับ ถ้ายืนยันตัวตนแล้ว เราก็ยังต่ำกว่า 13 ปีอยู่ เขาจะปิดบัญชี Facebook เรานะครับ เพราะว่าอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูในคลิปกัน หัวข้อคลิปวันนี้นะครับ อาจจะมีหลายหัวข้อหน่อยนะครับ เพื่อนๆกดเลือกดูได้ที่รายละเอียดวิดีโอใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะทิ้งไว้ หัวข้อแรกนะครับทำไมต้องเปลี่ยนรหัสผ่านทำไมต้องยืนยันตัวตนทำไมต้องทำนู่นนี่นั่นให้มันวุ่นวายนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คือตามหัวข้อคลิปเลยแฮกเกอร์เริ่มเปลี่ยนเป้าหมายเว้ย ตอนนี้เขาจะเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายไปกลุ่มเยาวชน เพราะกลุ่มเยาวชนอ่ะมาเล่นโซเชียลมีเดียกันเยอะมาก และเป็นกลุ่มที่มีแนวโน้มในการคลิก phishing phishing คืออะไร phishing คืออาจจะเป็นลิงก์โฆษณา มาทางเมล มาทาง Facebook Messenger มาทาง SMS พวกนี้นะครับ กลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้นะครับ มีโอกาสในการคลิกลิงก์พวกนี้สูงมาก คลิกแล้วเกิดอะไรขึ้น ตามชื่อเลย phishing คือตกปลาเราคลิกปุ๊บเรากลายเป็นเหยื่อทันทีนะครับ เขาจะเข้ามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเราได้ ควบคุมได้แม้กระทั่งเปิดกล้องโดยที่เราไม่รู้ว่าเปิดกล้องอยู่ โอเคป่ะ มันอันตรายมากๆ และจะเข้าถึงบัญชีส่วนตัว รวมถึงบัญชีธนาคาร แล้วก็ดึงสืบต่อไปถึงคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับ อันนี้คือกลุ่มเป้าหมายของแฮกเกอร์โซเชียลแพลตฟอร์มนะครับ Facebook Twitter YouTube รวมถึงนู่นนี่นั่นนะครับ รวมถึง TikTok ด้วยนะครับ จึงมีมาตรการเว้ย เรียกว่าภารกิจดีกว่า มาจัดการกับเรื่องนี้ คือจำกัดอายุผู้ใช้งานนะครับ ต้องอายุมากกว่า 13 ปีขึ้นไป ใครใส่ปีผิด หรือว่าใครแอบไปแก้ปีผิด จะไปแอปแฟนแอปนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วปีต่ำดันต่ำกว่า 13 ปีนะครับ เราต้องยืนยันตัวตนเข้าไปใหม่นะครับ บัญชีจะถูกระงับการใช้งานชั่วคราว น่าจะเป็นทุกแพลตฟอร์มแหละ นโยบาย1 Account 1 ตัวตน 1 คน โอ้ยงงไปหมด แปลว่า 1 คนนะครับ มีได้1 Account ในจักรวาล Facebook โอเคป่ะ อันนี้ง่ายๆเลย บางคนนะครับมี Account หลัก Account รอง Account เงาไว้ส่องชาวบ้าน นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ นโยบายของ Facebook ใหม่นะครับ คือปัจจุบันนี้แหละ เอาเป็นปัจจุบันแล้วกัน เขาอยากให้1 Account ต่อ 1 คน หมายถึงโปรไฟล์เนาะ อ้าวพี่อาร์ตก็อยากมี Account สำหรับ คุยแนวนู้นเป็นกลุ่มหนึ่ง Account คุยแนวนี้เป็นกลุ่มหนึ่งเป็นเฉพาะทางทำไงดี แนะนำให้สร้างกลุ่มหรือสร้างเป็นเพจโอเคป่ะ คือเรามีโปรไฟล์แค่โปรไฟล์เดียว โปรไฟล์เดียวอันนี้แนะนำจากส่วนตัวเนาะ โปรไฟล์เดียวอันนี้เราจะเปิด การเข้ามองเห็นหรือว่าเข้าดูในโปรไฟล์เราอะเฉพาะเพื่อนเราก็ได้ หรือเฉพาะคนที่เรากำหนดก็ได้ ส่วนอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นสาธารณะ แล้วเราอยากสร้างเยอะๆเพื่อรองรับกลุ่มที่เราสนใจหลายๆกลุ่ม แนะนำให้สร้างเป็นเพจโอเคป่ะ หรือไม่ก็ทำเป็นกลุ่ม Facebook เลยเอาไว้คุยกัน เหตุผลหลักใหญ่ๆเลยของ Facebook ที่จำเป็นต้องมีภารกิจในเรื่องนี้คือเขาจะบล็อกมิจฉาชีพ มิจฉาชีพอ่ะไม่ได้ใช้โปรไฟล์จริงๆของตัวเองอยู่แล้วถูกป่ะเขาก็จะสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเป็นโปรไฟล์หลอก บางทีก็ทำเป็นตัวเองเป็นดาราขึ้นมาแล้วไปหลอกคนนู้นคนนี้ เพราะฉะนั้นมีหลายคนถามขึ้นมาว่าเราตั้งโปรไฟล์เราเป็นดารา เราตั้งชื่อ Facebook ของเราเป็นชื่อดาราคนนั้น ทำไมโดนระงับวะ เหตุผลเดียวกันคือแฮกเกอร์ก็ใช้แบบนี้เว้ยเขาก็เลยป้องกันจริงๆป้องกันพวกเราแหละ สรุปคือ1 Account Profile มีได้1คน แล้วต้องยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชน โอเคป่ะ ทีนี้เรามาดูการป้องกันกัน เราจะป้องกันยังไงดี อันดับแรกเลย เปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook วิธีการเปลี่ยนรหัสผ่าน Facebook พี่อาร์ตเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะขึ้นข้างบน แล้วก็ไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ไม่ใช่คอมเมนต์สิ ไว้ใต้วิดีโอข้างล่าง อย่างที่2เลย ผูกอีเมล เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผูกเมลยังไง ทุกคนหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเข้าแอป Facebook เลยนะครับ แล้วเลือกไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับไอ้ขีด3ขีดด้านบนนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ จิ้มไปแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าจอแบบข้างๆนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าพร้อมกันเลยเนาะ ลากลงมาข้างล่างนะครับ ลากลงมา เห็นรูปฟันเฟืองไหม การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวคลิกเลยครับ จิ้มมาแล้วนะครับ มันจะมีการตั้งค่าที่เป็นรูปคนหัวเหม่งนะครับ จิ้มเลย แล้วเลือกไปที่เมนูข้อมูลส่วนตัวบนสุดนะครับ จิ้มเลย โอเค ทีนี้เรามาไล่ทีละเมนูก่อน อันนี้คือวิธีการ บล็อก เรียกว่าอะไรดีอ่ะ เรียกป้องกันแล้วกัน ป้องกันแฮกเกอร์เข้ามาแฮก Facebook ของเราในเบื้องต้น <laughs> ใช้คำว่าเบื้องต้นจริงๆมันป้องกันได้แหละ เพราะว่าแพลตฟอร์มสาธารณะแบบนี้มันไม่ได้แฮกกันง่ายๆเว้ยถ้าพวกแกตั้งตามนี้ได้ทั้งหมดนะ อันแรกเลยนะครับ ข้อมูลติดต่อจิ้มเข้าไปเลยครับ อันนี้หลักๆเลยคือการผูกอีเมลกับเบอร์โทรศัพท์มือถือ ปัจจุบันที่เราใช้อยู่กับบัญชี Facebook อีเมลควรจะเป็นอีเมลแบบไหน ควรจะเป็นอีเมลที่เราใช้งานอยู่จริงๆในปัจจุบันไม่ใช่พวกแกไป สร้างเมลขึ้นมาใหม่ ไปสมัครเมลมาใหม่เพื่อมาใช้กับบัญชี Facebook อันนี้ไม่ได้เว้ย อันนี้มีปัญหาแน่ เพราะว่าอีเมลถ้าเราไม่ได้ใช้นานๆติดๆกัน พี่อาร์ตจำไม่ได้เว้ยมันเท่าไหร่ น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง2 เดือน 3 เดือนประมาณเนี้ยเขาก็จะระงับการใช้งานแกเหมือนกัน อีเมลก็โดนระงับ Facebook โดนระงับนี่ซวยเลยนะ เอาอีเมลที่เราใช้งานปัจจุบันปกตินะครับ เอามาใช้กับบัญชี Facebook ของเรา เพราะบัญชี Facebook เราอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำให้มันเป็น 1 บัญชีต่อ 1 คนจริงๆแล้วเนาะ โอเคป่ะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์มือถือใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือปัจจุบันที่รับ SMS ได้ ไม่ต้องโทรได้ก็ได้ แบบสมัครโปรเน็ตโปรเทพอะไรก็ได้โปรลูกเทพอะไรพวกนี้ที่มันรับ SMS ได้ใช้ได้หมดนะครับ เอามาใส่เลย แล้วใครที่ เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือไม่เอาสิ เปลี่ยนเบอร์ใหม่เราอยากได้เบอร์มงคลขึ้นปีใหม่อะไรอย่างนี้แล้วเปลี่ยนเบอร์ใหม่ใช่ไหมครับ มาผูกใหม่ซะด้วย ก็เปลี่ยนตรงนี้เอาเนาะ วิธีการก็คือเข้าไปใส่เลย ง่ายๆปกตินะครับ ต่อไปนะครับ การยืนยันข้อมูลระบุตัวตน อันนี้พี่อาร์ตจะไม่ทำให้ดูจนสุดทางเนาะ เพราะว่าอันนี้เป็น Account สำหรับที่ทำให้พวกเราดูเนาะ ไม่ใช่บัญชีโปรไฟล์ของพี่อาร์ตจริงๆ เพราะนั้นพี่อาร์ตจะขอไม่ยืนยันตัวตนแล้วกัน แต่จะทำให้มันสุดทาง โอเคป่ะ ไม่เอาสิ ไม่สุดทาง ทำได้เท่าที่ทำได้ เข้าไปเลยครับ การยืนยันข้อมูลระบุตัวตนจิ้มเลย อันนี้คือข้อความที่อธิบายเบื้องต้นนะครับ ว่าทำไมต้องยืนยันนะครับ อันดับแรกนะครับ เลือกประเทศก่อนที่ว่าเราอยู่ประเทศไหนจิ้มตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้จิ้มเข้าไปไม่ได้ละ เพราะว่าพี่อาร์ตเลือกไปเรียบร้อยแล้ว ใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็จะให้เลือกประเทศแล้วจะมีประเทศทั้งโลกเลย ซึ่งมันเยอะมาก ด้านบนอ่ะ มันจะ search ได้ อยากทำให้ดูอ่ะ แต่มันทำไปแล้วก็ไม่ทำแล้วอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเลยนะครับ อันนี้เขาอธิบายนะครับว่าคนที่ยังไม่ระบุตัวตนนะครับ ไม่สามารถโพสต์หรือว่าคอมเมนต์ประเด็นทางสังคม การเลือกตั้งหรือการเมืองได้ ถ้าจะโพสต์ได้ก็ต้องยืนยันตัวตนแล้วเท่านั้น โอเคว่ามันคือการไม่ให้คนไป create account หรือไปสร้างบัญชี Facebook ใหม่ๆ หลายๆ อัน คนนึงมีเป็น 10 อันก็มีนะเว้ย เพื่อไปคอมเมนต์เรื่องราวพวกนี้ให้มันเกิดเขาเรียกว่าปั่นแล้วกัน ปั่นกระแส มองว่า 10 คนเห็นด้วย แต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้10 account ที่มาคอมเมนต์อ่ะเป็นแค่คนคนเดียว เพราะฉะนั้นแนวทางการป้องกันกับ Facebook คือเขาจะผูกบัญชี ใครที่ยังไม่ได้ผูกบัญชี หรือยังไม่ยืนยันตัวตนเนาะ ก็จะโพสต์เรื่องราวพวกนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เขาเล่าให้เราฟังเนาะ ด้านล่างนะครับ คือส่วนที่พี่อาร์ตยังไม่ดำเนินการนะครับ การยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะคลิกเข้าไปดูก็ได้ จะมีให้เลือก 2 แบบ แบบแรกคือ Google Authorize Google Authorize ไม่ได้อ่านเต็มเนาะเดี๋ยวอ่านเต็มแล้ว2ครั้งพูดไม่เหมือนกัน <laughs> Google Authorize นะครับ ก็คือแอปตัวหนึ่งของจักรวาล Google ที่ใช้ระบุตัวตนของเรา เดี๋ยวพี่อาร์ตทำคลิปไปดูแล้วกันเนาะมันจะมี 2 จักรวาลกับจักรวาล Google จักรวาล Microsoft ที่มีแอปแนวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตทำคลิปให้ดูแยกกันไปเลย อันล่างนะครับ รับรหัสยืนยันผ่าน SMS ลองพี่อาร์ตลองเลือกอันล่างกันอันบนยังไม่ได้สมัครไว้ กดดำเนินการต่อครับ เขาก็จะให้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งบัญชีเนี้ย Account เนี้ยพี่อาร์ตยังไม่ได้เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปเป็น Account สำหรับทำให้พวกเราดู ก็เลยไม่ได้ผูกอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ปรากฏยืนยัน ก็จะมี SMS ส่งมาเพื่อให้เรายืนยันตัวตนนะครับ กลับมาที่หน้าเดิมนะครับ เมื่อกี้เรายืนยันตัวตนไปแล้วเนาะสุดท้ายนะครับ การจัดการบัญชี ผู้สืบทอดบัญชี และการตั้งค่าการปิดใช้งาน อันนี้คืออะไร อันนี้อธิบายคร่าวๆก่อน โมดูลนี้นะครับ หรือว่าโหมดเนี้ย Facebook ทำขึ้นมาเพื่อที่กรณีที่เราเสียชีวิต <laughs> ทำไมต้องมาเสียชีวิตตอนนี้ ถ้ากรณีเราเสียชีวิตนะครับ ใครจะเป็นผู้สืบทอดการใช้งานบัญชีนี้ต่อไปทำไมต้องมีอย่างนั้นบางทีครับ Facebook Profile หรือ Account ของเราอันเนี้ยมันเป็นแอดมินของเพจนู้นเพจนี้ ซึ่งเพจแต่ละเพจมีรายได้เริ่มมีรายได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ทีนี้พอมันมีรายได้มันก็จะโอนเข้าบัญชีของผู้ดูแล หรือว่าแอดมิน ทีนี้คนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์ในบัญชีโปรไฟล์เท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาสมีรายได้ ยกตัวอย่าง เอาเป็นใครดีอะนายเปรมชัยแล้วกันนายเปรมชัยหน้าตาแบบนี้นี่โอเค นายเปรมชัยเป็นเจ้าของบัญชีหรือ Account Facebook Profile นะครับ ได้รับการยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ไปสร้างเพจเรียบร้อยแล้ว วันหนึ่งนะครับ นายเปรมชัยเสียชีวิต <laughs> แต่นายเปรมชัยไม่ห่วงเลย เพราะนายเปรมชัยใช้โหมดนี้นะครับ ในการส่งต่อบัญชี Account อันนี้นะครับ ให้นายอะไรดี เปรมศักดิ์เปรมศักดิ์ที่ใส่หมวกนี่โอเค หลังจากเปรมชัยเสียชีวิตแล้วนะครับ เปรมศักดิ์ก็ได้รายได้ทุกอย่างที่บัญชี Facebook ของนายเปรมชัยเป็นแอดมินเพจอยู่ หรือเติมเงินเพื่อนๆใครเติมเกมไว้ เปรมชัยเติมเกมไว้ เปรมศักดิ์ก็ได้ต่อ อันนี้กรณีเสียชีวิตเนาะซึ่งบางทีมันก็ไกลตัวเรามากๆ เรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ เข้าไปดูเลย มันจะมีให้เราจิ้ม2อันนะครับ คือด้านบนที่เป็นตัวหนังสือเยอะนี้จิ้มได้เนาะ ตอนแรกพี่อาร์ตไม่รู้เว้ย แต่มันจิ้มได้ ข้างล่างนะครับ ที่บอกว่าปิดใช้งาน ถ้าเราเลือกปิดใช้งานเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็คือการปิดใช้งาน Account Facebook ตัวนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปจิ้มผิดแบบพี่อาร์ตล่ะ จิ้มด้านบนนะครับ ผู้สืบทอดบัญชี การเก็บบัญชีไว้เป็นอนุสรณ์นะครับ หรือว่าถ้าเราเสียชีวิตไปแล้วเราจะเก็บบัญชีอันนี้ไว้เป็นอนุสรณ์แบบไม่ได้ใช้งานแต่ Facebook ไม่ปิดของเรานะครับ เราเลือกได้เนาะ เลือกผู้สืบทอดบัญชีแบบที่พี่อาร์ตเล่าไปตอนแรก เลือกเลย เขาบอกไว้เลยนะครับ ผู้สืบทอดบัญชีนะครับ จะสามารถจัดการโพสต์ ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วได้ คือผู้สืบทอดบัญชีจะเข้ามาใส่นะครับ ว่าเราเสียชีวิตไปวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร ปีอะไรนะครับ โพสต์หลังจากนั้นผู้สืบทอดบัญชีมาจัดการ ใน Account ของเราแทนเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นโพสต์ก่อนหน้านี้ที่ เราสมมติเปรมชัยแล้วกัน เปรมชัยเสียชีวิตนะครับ เปรมศักดิ์ไม่สามารถเข้าไปแก้ข้อมูลอะไรของเปรมชัยได้ เพราะทุกอย่างที่ขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตมันจะอยู่บนนั้นตลอดไป อันนี้เป็นเงื่อนไขโลกเลยนะครับ กดถัดไปครับ เลือกเพื่อนนะครับที่จะมาสืบทอดบัญชีนี้ ซึ่ง Account เนี่ยพี่อาร์ตยังไม่มีเพื่อน ก็ขอไม่เลือกเพื่อนเนาะ ใครไปทำนะครับ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ คอมเมนต์บอกพวกเราด้านล่างได้เลยนะครับ อยากแชร์อยากเล่าอยากบอกได้หมดนะครับ เดี๋ยวกดกลับไปก่อนเนาะ เมื่อกี้มันมีอีกอันนึง อันแรกคือเลือกผู้สืบทอดบัญชี อันล่างคือลบบัญชีหลังจากเสียชีวิตไปแล้วนะครับ หากคุณไม่ต้องการ Facebook ของคุณ ไว้เป็นอนุสรณ์หลังเสียชีวิต คุณจะดำเนินการส่งคำขอลบบัญชีชั่วคราวถาวรได้ ก็กดลบบัญชี จากการเสียชีวิตไปแล้วได้เลยนะครับ บางคนถือเนาะ เพราะว่า อะไรที่มันกระเพื่อมบนโลกโซเชียลอ่ะ แล้วมันมีเรื่องของความเชื่อเข้ามา บางบ้านเขาก็ถือเขาก็ลบไปเลยเนาะ ไม่ต้องมีหรอก ประมาณนี้นะครับ เหมือนกับเอาโทรศัพท์มือถือของ เพื่อนที่เสียชีวิตอ่ะ เผาไปพร้อมกับศพประมาณนี้ จะได้ไม่มีใครโทรมาเครื่องนั้น จะได้ไม่มีอะไรโทรมาจากเครื่องนั้นด้วย อย่างนี้ โอเคป่ะ และทั้งหมดนะครับคือการผูกบัญชีในโปรไฟล์ของ Facebook เพื่อยืนยันว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับ เข้ากับนโยบายของโซเชียลแพลตฟอร์มในโลกปัจจุบันนะครับ คือ 1 Account Profile เท่ากับ 1 คนนะครับ ใครอยากสร้างอะไรที่มากกว่า 1 นะครับ แนะนำให้ไปสร้างเพจ เพราะว่าเพจมันก็สร้างความเป็นส่วนตัวได้ประมาณหนึ่งเท่ากับโปรไฟล์อยู่แล้วนะครับ อย่าไปสร้างหลายๆ Account ไว้ ถ้าผูกเรียบร้อยแล้ว ใครที่อยากจะเข้ามาแฮ็ก Facebook เรา มันจะมีข้อความเตือนเรา มันไม่แค่ข้อความเตือนเว้ย มันจะบอกว่าคนที่พยายามจะเข้าบัญชีของเราอ่ะ มาจาก device หรือโทรศัพท์มือถือ รุ่นอะไร ยี่ห้ออะไร อยู่ตำแหน่งตรงไหน ตำแหน่งเลยนะเว้ย ระบุ location เรียบร้อยเลยนะครับ เรามาถามว่าใช่เราไหม เวลานั้นถ้าเรากดไม่ใช่เราหรือปล่อยไว้นะครับ คนคนนั้นก็จะเข้าบัญชีของเราไม่ได้ มันปลอดภัยระดับนั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะตามตัวเจอด้วยว่าใครพยายามเข้า เจ๋งปะล่ะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ใครมีคำถามนะครับ คอมเมนต์ถามพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครลองทำแล้ว มันดียังไง มันส่งผลยังไง หรือมันช่วยอะไรเราได้ยังไงนะครับ คอมเมนต์บอก คอมเมนต์แชร์กันด้วยเนาะ ขอเขาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย